จิตตสังเขปบทที่16 อัฏฐะของจิตประการที่5ชื่อว่าจิตเพราะกระทำให้วิจิตร ข้อความในอัฏฐสารินีอรรถกถามีว่า ชื่อว่าจิตเพราะกระทำให้วิจิตรอย่างไร จริงอยู่ ธรรมดาว่าความวิจิตรอื่น จะยิ่งไปกว่าจิตรกรรมย่อมไม่มีในโลก ธรรมดาว่าลวดลายในจิตรกรรมนั้นๆก็เป็นความวิจิตร คือเป็นความงดงามอย่างยิ่งทีเดียว พวกช่างลวดลายเมื่อกระทำกิจกรรมนั้นย่อมเกิดจิตสัญญาว่า รูปทั้งหลายชนิดต่างๆเขาพึงกระทำณตรงนี้โดยอุบายอย่างนี้การกระทำให้วิจิตรทั้งหลายที่ให้สำเร็จกิจ มีการเขียนมีการลงสีการทำสีให้เรืองรองและการสลับสีเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้นด้วยสัญญาอันวิจิตร รูปอันวิจิตรอย่างใดอย่างหนึ่งในความวิจิตรคือลวดลายย่อมสำเร็จมาจากการกระทำอันวิจิตรนั้น เพราะฉะนั้น ศิลปะอันวิจิตรทุกชนิดในโลก อันจิตนั่นเองคิดว่ารูปนี้จงอยู่บนรูปนี้ รูปนี้จงอยู่ใต้รูปนี้จงอยู่ตรงข้างทั้งสองดังนี้แล้วจึงกระทำให้เหมือนรูปอันวิจิตร ที่เหลือย่อมพึงสำเร็จได้ด้วยกรรมอันช่างคิดไว้ แม้จิตที่ให้สำเร็จความวิจิตรนั้นก็ชื่อว่าจิตอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะเป็นธรรมชาติวิจิตรด้วยการกระทำนี้ดังพรรณนามาฉนี้ อีกอย่างหนึ่ง จิตนั่นเองชื่อว่าวิจิตรแม้กว่าลวดลายในจิตรกรรมนั้นเพราะให้สำเร็จจิตรกรรมตามที่จิตคิดทุกชนิด นี่เป็นเพียงส่วนปลีกย่อยคือความวิจิตรของจิตรกรรม แต่ความวิจิตรของกรรมที่ทุกท่านกระทำในวันหนึ่งหนึ่งทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้างที่เป็นกุศลกรรมเป็นทานบ้าง ศีลบ้าง เป็นการอบรมเจริญภาวนาบ้างหรือที่เป็นอกุศลกรรม เป็นปาณาติบาตบ้างอทินนาทานบ้างก็ย่อมจะวิจิตรมากมายซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า เป็นลักษณะของจิตซึ่งวิจิตร รูปธาตุภายนอกที่วิจิตรโดยเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเป็นดอกไม้ใบไม้พันธุ์ต่างๆเป็นวัตถุภูเขาแม่น้ำต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดเพราะส่วนผสมของธาตุดินน้ำไฟลมซึ่งมีลักษณะที่อ่อนหรือแข็ง ไหลหรือเกาะกลุ่มเย็นหรือร้อนตึงหรือไหว ระดับต่างๆทำให้ปรากฏเป็นสิ่งที่วิจิตรต่างๆ แต่สิ่งที่วิจิตรกว่ารูปธาตุภายนอกก็คือจิต เพราะว่าจิตเป็นสภาพที่กระทำให้วิจิตร อกุศลกรรมที่วิจิตรเป็นปัจจัยให้สัตว์เดรัจฉานมีรูปร่างวิจิตรต่างๆกันมาก บางประเภทก็มีสองเท้า บางประเภทก็มีสี่เท้า บางประเภทก็มีเท้ามาก บางประเภทก็ไม่มีเท้าเลย บางประเภทก็อยู่ในน้ำ บางประเภทก็อยู่บนบก และกุศลกรรมที่วิจิตรก็ทำให้มนุษย์วิจิตรต่างกันไปโดยเพศ โดยรูปร่างหน้าตา ซึ่งทำให้เกิดโวหาร คือคำพูดที่แสดงลักษณะอาการของสภาพธรรมทั้งหลายตามที่ปรากฏ คำพูดมีมาก ภาษาที่พูดถึงสิ่งต่างๆ แสดงให้เห็นว่า เพราะมีสิ่งต่างๆ ที่วิจิตรมากเพียงไร ก็ทำให้เกิดโวหาร เพื่อที่จะเรียกสิ่งที่ปรากฏที่วิจิตรเพียงนั้น และคำพูดก็ไม่มีวันหมด ไม่มีวันจบ เพราะว่าสิ่งที่จิตกระทำให้วิจิตรเกิดขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นจึงต้องบัญญัติคำพูดเรียกสิ่งที่จิตทำให้วิจิตรมากขึ้นมากขึ้น ในวันหนึ่งวันหนึ่งให้ทราบว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะเห็นอะไร หรือว่าไม่ว่าจะพูดอะไร ย่อมแสดงให้เห็นความวิจิตรของจิต ซึ่งกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้วิจิตร พระผู้มีพระภาคตรัสให้ระลึกถึงลักษณะของจิตในขณะนี้ เมื่อเห็นความวิจิตรต่างๆ ซึ่งจิตกระทำให้วิจิตร จิตในขณะนี้เดี๋ยวนี้เองกำลังกระทำให้วิจิตรต่อไปข้างหน้าอีก และไม่ควรคิดถึงความวิจิตรของสิ่งภายนอกที่จิตกระทำให้วิจิตรเท่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสให้ระลึกรู้ลักษณะของจิตที่กำลังเป็นไปในขณะนี้ เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การที่จะรู้ลักษณะของจิต ต้องรู้ในขณะที่กำลังเห็น กำลังได้ยิน กำลังได้กลิ่น กำลังลิ้มรส กำลังนึกคิด ซึ่งต้องอาศัยทวารหนึ่งทวารใดในหกทวาร ทุกท่านคิด ขณะที่จิตคิดถึงเรื่องใด เรื่องนั้นก็มีชั่วขณะที่จิตกำลังคิดถึงเรื่องนั้น จิตเป็นสภาพคิด ถ้าไม่พิจารณาจิตในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ หรือกำลังได้ยินเดี๋ยวนี้ กำลังได้กลิ่นเดี๋ยวนี้ กำลังลิ้มรสเดี๋ยวนี้ กำลังกระทบสัมผัสโผฏฐัพพะ หรือกำลังคิดเดี๋ยวนี้ แล้วจะรู้ลักษณะของจิตได้ขณะไหน ข้อความในสังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค คัตถุรสูตรที่2 ข้อ 159 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมอง เพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ เพราะจิตผ่องแผ้ว ดูกราภิกษุทั้งหลาย จิตที่ชื่อว่าจรณะ ในวงเล็บเที่ยวไป เธอทั้งหลายเห็นแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า จิตเที่ยวไปอย่างไร ทางตาเห็น ทางหูได้ยิน ทางจมูกได้กลิ่น ทางลิ้นลิ้มรส ทางกายกระทบสัมผัส ทางใจคิดนึก ทุกท่านรู้สึกว่าจะชอบเที่ยว ไม่มีใครชอบอยู่ซ้ำซากจำเจที่หนึ่งที่ใด เพราะว่าต้องการเห็นรูป ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสโผฏฐัพพะต่างๆ ฉะนั้นจิตจึงเกิดขึ้นเที่ยวไปในอารมณ์ทางทวารต่างๆ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ไม่อยู่นิ่ง มีจิตของใครอยู่นิ่งๆได้บ้าง ถ้ารู้ลักษณะของสภาพธรรมตามความเป็นจริง จะต้องรู้ว่าจิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด แล้วก็ดับไป นั่นคือการรู้ลักษณะของสภาพธรรมตามความเป็นจริง ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จิตชื่อว่าจรณะ แม้นั้นแล เธอทั้งหลายคิดแล้วด้วยจิตนั่นแหละ จิตในวงเล็บเป็นเครื่องคิด นั่นแหละวิจิตรกว่าจรณะจิตแม้นั้น เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะ โทสะโมหะสิ้นกาลนาน สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมอง เพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ เพราะจิตผ่องแผ้ว ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่พิจารณาเห็นแม้หมู่อันหนึ่งอื่น ซึ่งวิจิตรเหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนี้เลย ดูกราภิกษุทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านี้แล คิดแล้วด้วยจิตนั่นแหละ จิตนั่นแหละ วิจิตรกว่าสัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้น เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะ โทสะโมหะ สิ้นกาลนาน สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมอง เพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ เพราะจิตผ่องแผ้ว ดูกราภิกษุทั้งหลาย ช่างย้อมหรือช่างเขียน เมื่อมีเครื่องย้อมก็ดี ครั่งก็ดี ขมิ้นก็ดี สีเขียวก็ดี สีแดงก็ดี พึงเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษ มีอวัยวะใหญ่น้อยครบทุกส่วน ลงที่แผ่นกระดานเกลี้ยงเกลาหรือที่ฝาหรือที่แผ่นผ้าแม้ฉันใด ดูกราภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจะให้เกิดย่อมยังรูปนั่นแหละให้เกิดเมื่อจะให้เกิดย่อมยังเวทนานั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิด ย่อมยังสัญญานั่นแหละให้เกิดเมื่อจะให้เกิดย่อมยังสังขารนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมยังวิญญาณนั่นแหละให้เกิด ดูกราภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเพราะเหตุนั้นแล ข้อความละต่อไป อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ข้อความละต่อไป รู้ชัดว่ากิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี จบสูตรที่สอง ช่างเขียนรูปอาศัยสีเขียนรูปต่างๆกระทำให้วิจิตรเกิดขึ้นเป็นรูปต่างๆฉันใด ขณะนี้ จิตของแต่ละท่านก็เหมือนกับช่างเขียนซึ่งกำลังเขียนรูปขันธ์เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ที่จะเกิดต่อไปในอนาคต ขณะนี้ทุกท่านต่างกันตามกรรมที่วิจิตรที่ได้กระทำนานมาแล้วฉันใด จิตซึ่งกำลังกระทำให้วิจิตรอยู่ในขณะนี้ก็จะกระทำให้คติเพศรูปร่างสันฐานลาภยศสุขทุกข์นินทาสรรเสริญวิจิตรต่างๆในการข้างหน้าฉันนั้น ด้วยเหตุนี้จึงควรพิจารณาลักษณะของจิตที่กำลังปรากฏ ซึ่งกำลังเขียนสภาพธรรมทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ซึ่งถ้าไม่ระลึกรู้ลักษณะของจิตในขณะนี้ย่อมจะไม่ทราบเลยว่าวิจิตรจริงๆ ทั้งๆที่กำลังนั่งอยู่จิตก็เกิดดับสืบต่อรวดเร็วเหลือเกินนั่งอยู่ที่นี่แต่บางครั้งนอกจากจิตจะเห็นทางตา ได้ยินเสียงทางหูแล้ว ก็ยังมีจิตที่คิดนึกไกลออกไป แล้วแต่ว่าจะคิดท่องเที่ยวไปที่ไหนบ้าง หรืออาจจะกำลังคิดทำอะไรที่วิจิตรให้เกิดขึ้นในขณะนั้น ข้อความในคัทธุรสูตรที่1ข้อ256พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลายสุนัขที่เขาผูกไว้ด้วยเชือกถูกล่ามไว้ที่หลักหรือเสาอันมั่นคง ย่อมวิ่งวนเวียนหลักหรือเสานั่นเอง เวลายืน ย่อมยืนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ช่างเขียนยึดถือจิตรกรรมที่เขียนขึ้นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดฉันใด จิตของปุถุชนซึ่งยังยึดถือในรูปว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตน ก็ยังคงยึดถือต่อไปทุกภพทุกชาติ เหมือนกับช่างเขียน ซึ่งยึดถือในจิตรกรรมที่ตนเขียนขึ้นฉันนั้น ตราบใดที่ยังไม่รู้ลักษณะของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นและดับไปตามความเป็นจริง ผู้ที่เป็นปุถุชน เมื่อยืนก็ย่อมยืนอยู่ใกล้รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ด้วยความเป็นตัวตนตราบนั้น ข้อความในสารถปกาสินี อรรถกถาสังยุตตนิกาย สคาถวรรค มารสังยุต ทุติยวรรค ปัตตสูตรที่6 ทำให้เข้าใจพยัญชนะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม เพื่อให้พระภิกษุทั้งหลายเห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาถาน ให้ร่าเริงดังนี้ พึงทราบวินิจฉัยในปัตตสูตรที่6 ก็สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคทรงยังภิกษุทั้งหลาย ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาถาน ให้ร่าเริง ด้วยธรรมมีคาถา เกี่ยวด้วยอุปทานขันธ์ห้า ก็ภิกษุเหล่านั้นทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ น้อมนึกมาด้วยความเต็มใจเงี่ยโสตลงสดับธรรมอยู่ คำว่าให้สมาทาน คือให้ถือเอา ให้เข้าใจ ให้พิจารณาให้ถูกต้อง นี่คือการแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาค เพื่อประโยชน์จะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง คือเมื่อฟังแล้วก็ให้สมาทาน ให้เข้าใจ ให้พิจารณาให้ถูกต้องว่า กุศลธรรมเป็นกุศลธรรม อกุศลธรรมเป็นอกุศลธรรม ซึ่งถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงโดยละเอียด หลายท่านอาจยึดถืออกุศลธรรมเป็นกุศลธรรมก็ได้ แต่เพราะว่าสภาวะลักษณะของกุศลธรรมไม่ใช่อกุศลธรรม สภาวะลักษณะของอกุศลธรรมไม่ใช่กุศลธรรม ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงธรรมโดยละเอียด โดยตลอด เกี่ยวด้วยอุปทานขันธ์ห้า คือ จิต เจตสิกรูป ซึ่งแยกเป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะไม่พ้นไปจากขันธ์ห้าเลย จึงควรที่จะศึกษาเรื่องของขันธ์ห้า และพิจารณาเรื่องของขันธ์ห้าด้วยความแยบคาย เพื่อจะได้ถือเอาด้วยความถูกต้องและไม่เข้าใจผิด คำว่าให้อาถาน คือให้เกิดความอุตสาหะในการสมาทาน การที่จะเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงได้นั้น ไม่ใช่จะเป็นไปได้ง่ายๆและรวดเร็ว แต่พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้น เพื่อให้สมาทาน ให้อาถรรพ์ให้เกิดความเพียรที่จะพิจารณาจนกว่าจะเข้าใจ จนกว่าสติจะเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรม จนกว่าจะประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏตามปกติตามความเป็นจริง เพราะพระผู้มีพระภาค มิได้ทรงแสดงเรื่องอื่นที่พิสูจน์ไม่ได้ หรือที่ไม่ได้กำลังปรากฏเฉพาะหน้า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเรื่องจักขุวิญญาณ เรื่องการเห็น เรื่องสิ่งที่ปรากฏทางตา ทรงแสดงเรื่องโสตวิญญาณ เรื่องสภาพธรรมที่รู้เสียง เรื่องเสียงที่ปรากฏทางหู ทรงแสดงธรรมที่กำลังมีอยู่ปรากฏให้พิสูจน์ ฉะนั้น ผู้ที่ได้ฟังพระธรรมแล้ว ก็อาจหาญคืออุตสาหะในการที่จะศึกษา พิจารณารู้ลักษณะของสภาพธรรมที่ปรากฏ จนกว่าจะประจักษ์สภาพธรรมนั้นๆ ตรงตามความเป็นจริง ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง คำว่าร่าเริง คือให้ผ่องใสให้รุ่งเรือง ด้วยคุณที่ตนแทงตลอดแล้ว ไม่ทราบว่าท่านสมาทาน อาถาน ร่าเริงบ้างหรือยัง แต่ให้ทราบว่าท่านสามารถที่จะร่าเริงได้ ในขณะที่กุศลจิตเกิด บางท่านเป็นทุกข์ เพราะเป็นห่วงเป็นกังวลว่าอายุมากแล้ว สติปัฏฐานก็ยังเกิดน้อยเหลือเกิน ขณะนั้นเป็นอกุศล พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงแสดงพระธรรม ให้บุคคลใดมีอกุศลมากๆ หรือเป็นห่วงมากๆ แต่ทรงแสดงธรรมเพื่อให้สมาทาน ให้อาถาน ให้ร่าเริง อกุศลทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ยับยั้งไม่ได้ เมื่ออกุศลจิตประเภทหนึ่งประเภทใดเกิดขึ้น อกุศลนั้นก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ร่าเริงได้ในขณะที่สติระลึกรู้ลักษณะของอกุศลที่ปรากฏ และศึกษาพิจารณาลักษณะของอกุศลธรรมที่ปรากฏ เพื่อจะได้รู้ว่า แม้อกุศลธรรมนั้นก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน เมื่อสติเกิดระลึกรู้ลักษณะของอกุศลที่กำลังปรากฏ ย่อมจะเห็นได้ชัดจริงๆว่า ขณะที่สติกำลังระลึกนั้นไม่เศร้าหมองเลย เพราะเมื่อไม่ยึดถืออกุศลธรรมที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนั้น เป็นตัวตนเป็นเรา ก็ไม่กังวลเดือดร้อน หนทางเดียวที่จะบรรเทาละคลายอกุศลธรรมที่เกิดขึ้น ไม่ให้เพิ่มความเป็นห่วงกังวลขึ้นนั้นก็โดยสติระลึกและสังเกตพิจารณารู้ว่า สภาพธรรมที่เป็นอกุศลต่างๆนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลใดๆเลย ฉะนั้น เมื่ออบรมเจริญสติปัฏฐานก็จะเข้าใจถึงความหมายของคำว่าให้ร่าเริงคือให้ผ่องใส และให้รุ่งเรืองด้วยคุณที่ตนแทงตลอดแล้ว คือสามารถที่จะประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน คำว่าทำให้สำเร็จประโยชน์คือพิจารณารู้อย่างนี้ว่าประโยชน์นี้เราทั้งหลายควรบรรลุได้ดังนี้แล้วก็ชื่อว่ามีประโยชน์แต่เทศนานั้น การเจริญสติปัฏฐานนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องให้ท้อถอยเลย สภาพธรรมที่กำลังปรากฏเป็นสิ่งที่สามารถจะแทงตลอดในสภาพที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลได้ ในขณะที่พิจารณารู้อย่างนี้ว่า ประโยชน์นี้เราทั้งหลายควรบรรลุได้ก็ย่อมไม่หมดหวัง เมื่อรู้ว่า เป็นสิ่งที่ควรบรรลุได้วันหนึ่งแม้ยังไม่ใช่วันนี้อย่าเป็นห่วงว่าจะไม่สามารถรู้แจ้งสภาพธรรมได้ในวันนี้ เพราะสติสามารถจะเริ่มระลึกได้ในวันนี้ ส่วนการที่จะประจักษ์แจ้งและแทงตลอดลักษณะของสภาพธรรม ย่อมจะต้องเป็นวันหนึ่ง ในเมื่อวันนี้สติสามารถจะเกิดระลึกรู้ได้ เมื่อเห็นแล้วว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่านี้ประโยชน์คือให้รู้ว่าเราควรบรรลุได้ก็จะไม่ท้อถอย และจะฟังศึกษาเรื่องของสภาพธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยละเอียดต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่หลงลืมสติ ซึ่งข้อความในอรรถกถาคัมภีร์กถาวัตถุศาสนกถาวรรณนา มีข้อความที่กล่าวว่า ศาสนาของพระผู้มีพระภาค แต่งขึ้นใหม่แปลงขึ้นใหม่ได้หรือ ในวงเล็บนี้เป็นข้อที่ทุกท่านควรพิจารณา อริยธรรมทั้งหลายมีสติเป็นต้นก็ดี เทศนาแห่งกุศลธรรมเป็นต้นก็ดีชื่อว่าศาสนา ในศาสนานั้นเว้นธรรมะทั้งหลาย มีสติปัฏฐานเป็นต้นที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแก่ชนเหล่าใดแล้ว ศาสนาชื่อว่าอันบุคคลนั้นทำขึ้นใหม่ โดยการกระทำธรรมเหล่าอื่นให้เป็นสติปัฏฐานเป็นต้น หรือกระทำอกุศลธรรมให้เป็นกุศลธรรมเป็นต้น หรือว่าศาสนาอันใครๆกระทำแล้วอย่างนั้นมีอยู่หรือพึงอาจเพื่อทำสิ่งนั้นได้มีหรือ หมายความว่า ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนั้น คนอื่นสามารถจะแต่งขึ้นใหม่ แปลงขึ้นใหม่ และเปลี่ยนแปลงสภาพธรรม ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่าเป็นสติปัฏฐาน ไม่ให้เป็นสติปัฏฐานได้หรือ หรือว่าเทศนาแห่งกุศลธรรมทั้งหลายเป็นต้น เหล่านี้ คนอื่นจะเอาอกุศลธรรมมาเป็นกุศลธรรมได้หรือ เมื่อพิจารณาและเข้าใจเหตุผลแล้ว ก็จะรู้ได้ว่าคำสอนซึ่งเป็นพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงนั้น ไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนสภาพธรรมทั้งหลาย ที่ทรงตรัสรู้และทรงแสดงให้เป็นอย่างอื่นได้ มีผู้เข้าใจผิดได้ แต่เปลี่ยนลักษณะที่แท้จริงของธรรมะทั้งหลายไม่ได้ อัตถะคือความหมายของจิตห้าประการนั้น ในอภิธรรมมัตถวิภาวินีได้แสดงไว้6ประการ คือแสดงว่าจิตวิจิตร เพราะอารมณ์ที่วิจิตรด้วยอีกหนึ่งประการ ทั้งนี้เพราะจิตสามารถที่จะรู้อารมณ์ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมที่วิจิตรสักเพียงใด ก็ย่อมเป็นอารมณ์ของจิตได้ และแม้อารมณ์นั้นจะไม่ใช่ปรมัตถธรรม เช่นคำบัญญัติภาษาต่างๆ จิตก็ย่อมรู้ได้ คือมีชื่อ มีคำ มีเรื่องราวต่างๆ เป็นอารมณ์ได้ ฉะนั้น จิตจึงวิจิตร เพราะอารมณ์ที่วิจิตร ลักษณะของจิตมีสองประการ คือ สามัญลักษณะหนึ่ง และสภาวะลักษณะหนึ่ง สามัญลักษณะของจิตคือ อนิจจังทุกขังอนัตตา สภาวะลักษณะของจิต เป็นลักษณะเฉพาะของจิตคือ อารัมมณวิชานนะลักขณัง มีการรู้แจ้งอารมณ์เป็นลักษณะ ปุพังคะมรสัง มีการถึงก่อน คือมีความเป็นหัวหน้า คือเป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์เป็นลักษณะ คือเป็นจิต สันฐานะปัจจุปฐานัง มีการสืบเนื่องกัน คือเกิดดับสืบต่อกัน เป็นปัจจุปฐาน คือเป็นอาการปรากฏ นามรูปปัฏฐานัง มีนามธรรมและรูปธรรมเป็นปัฏฐาน คือเป็นเหตุใกล้ให้เกิด จิตเป็นสังขารธรรม เป็นสภาพธรรมที่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ธรรมะทั้งหลายจะเกิดขึ้นเอง ตามลำพังลอยๆไม่ได้ ในภูมิที่มีขันธ์ห้า จิตอาศัยนามธรรมและรูปธรรมเป็นปทัฏฐาน คือเป็นเหตุใกล้ให้เกิด ในภูมิซึ่งมีแต่นามธรรม คือในอรูปพรหมภูมินั้นไม่มีรูปเลย ในภูมินั้นจิตจึงมีนามธรรม คือเจตสิกเท่านั้นเป็นปทัฏฐาน คือเป็นเหตุใกล้ให้เกิด คำถามทบทวน 1. อะไรทำให้รูปธรรม เช่น พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ วัตถุ ภูเขา แม่น้ำ เครื่องอุปโภคบริโภควิจิตรต่างกัน 2. นอกจากปรมัตถธรรมแล้ว จิตมีอะไรเป็นอารมณ์อีกหรือไม่ จิตตสังเขปบทที่ 16 จบ